ครับ สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ การสอนออนไลน์นะครับ โดยใช้โปรแกรม Google Meet นะครับ ในหัวข้อนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการลงชื่อเข้าใช้ และก็จะเป็นในส่วนของการสร้างห้องเรียนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้คุณครูนะครับ มาที่คำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ กรอกอีเมลลงไปนะครับ ที่เป็นอีเมลโรงเรียนนะครับ แนะนำนะครับว่าให้ใช้อีเมลโรงเรียนนะครับ เหตุผลเพราะว่า ถ้าใช้อีเมลโรงเรียนนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกวิดีโอการสอนของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาที่นักเรียน เข้ามาเรียนนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้อีเมลของโรงเรียนนะครับ นักเรียนจะสามารถเข้าได้เลย โดยที่ครูผู้สอนเนี่ยไม่ต้องมากดยอมรับนักเรียนเข้าในระบบเรียนออนไลน์นะครับ ก็ เดี๋ยวลงชื่อเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โอเคนะครับ ลงชื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดมาที่แอปของ Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ แอปของ Google นะครับ แล้วเลือกที่ Meet ตรงนี้นะครับ Meet นะครับ Meet นะครับ กดเข้าไปนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่ บางเครื่องมันไม่ขึ้น Meet อย่างเงี้ยนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เราอาจจะมาพิมพ์ Meet ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย Meet ตรงช่องค้นหาตรงนี้ แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ คุณครูเลือกอันแรกเลยก็ได้ตรงนี้นะครับ เลือกอันแรกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเค นี่คือหน้าเว็บไซต์ของ Meet นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้คุณครูเช็คตรงนี้นิดนึงนะครับ บางครั้ง อาจจะมีปัญหาในเกี่ยวกับเสียงหรือวิดีโอนะครับ คุณครูตั้งให้มันตรงด้วยนะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ จะมีปุ่มทดสอบนะครับ ซึ่งผมได้ อธิบายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เราเข้าอบรมกันนะครับ ปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ คุณครูกดเข้าร่วมหรือเริ่มประชุมได้เลยนะครับ กดตรงเนี้ยนะครับ ระบบก็จะให้คุณครูได้ตั้งชื่อ ห้องเรียนที่เราจะออนไลน์นะครับ ซึ่งระบบจะบังคับเลยนะครับว่าเราจะต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะตั้งเป็นคอม01นะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ระบบก็จะลิงก์มาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าที่เรายังไม่ออนไลน์นะ แต่ระบบจะถามเราว่า เราต้องการที่จะออนไลน์โดยการเปิดกล้อง เปิดเสียงเลยไหมนะครับ เปิด ลำโพงเราเลยไหมนะครับ กรณีนี้คุณครูดูก่อนนะครับ ถ้ากล้องปิดอยู่มันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไมโครโฟนปิดอยู่ เอ้ย เปิดอยู่ มันจะขึ้นเป็น โปร่งๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราปิดไมโครโฟนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะเปิดกล้องได้นะครับ เนื่องจากผมใช้กล้องเนี่ยเป็นตัวอัดวิดีโอสอนครูอยู่นะครับ ซึ่งมันทำงานด้วยกันไม่ได้นะครับ แต่ในที่นี้ของคุณครูมันสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ จากนั้นคุณครูกดเข้าร่วมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราออนไลน์แล้วนะครับ เราออนไลน์แล้วนะครับ ก็คุณครูสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ กดคัดลอกตรงนี้นะครับ อาจจะคัดลอกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอาไปส่งให้นักเรียนตามช่องทางที่คุณครูสะดวกนะครับ อาจจะเป็นส่งผ่าน LINE หรือส่งผ่านช่องทางไหนก็ได้นะครับ ซึ่ง วิธีการส่ง ตัวที่สะดวกที่สุดนะ ถ้าไม่อยากแบบ ให้นักเรียนกดเข้ามาหลายอันนะครับ คุณครูคัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกแค่ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็เอาไปส่ง ให้นักเรียนนะครับ บางครั้งคุณครูอาจจะเพิ่มนักเรียนเป็นบุคคลก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการเชิญผ่านอีเมลอย่างเงี้ยนะครับ แต่ นักเรียนโดยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยชอบเปิดเมลกันเท่าไหร่นะครับ ผมว่าตัวสะดวกที่สุดก็คือส่งผ่านไลน์นั่นแหละนะครับ นักเรียนน่าจะเข้าถึงง่ายสุดแล้วนะครับ ครับก็นี้ ส่วนต่อมานะครับ เมื่อเรา ออนไลน์อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณครูต้องการที่จะ หยุดการสอนออนไลน์นะครับ คุณครูก็กดที่ออกจากการโทรได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมกดออกจากการโทรปุ๊บนะครับ ถามว่านักเรียนที่ยังไม่ได้กดออก ห้องเรียนนั้นๆ จะยังออนไลน์อยู่ไหมนะครับ ก็ยังออนไลน์อยู่นะครับ จนกว่านักเรียนทั้งหมดจะกดออกจากห้อง นะครับ แล้วนะครับ เมื่อออกจาก ห้องออนไลน์แล้วนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมครับ คุณครูสามารถกด X ออกตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆในการ สร้างห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Meet นะครับ